สุขสันต์วันเกิดครับลูก ใครอายุสี่ขวบแล้วยกมือขึ้น ใครสี่ขวบแล้วครับ ใครสี่ขวบยกมือขึ้นครับ ไปดูยายโลมเร็วยายโลมเก็บปลาได้กลางถนนเลยลูก ยายโลมก็เลยจะไปให้น้องปล่อย ไปดูไหม ไป ยายโลมเก็บปลาได้กลางถนนตัวเบิ่มเลย โอ้ห้องเรารกมากอ่ะไม่เป็นไร ไปดูไปดู ยายโลมปั่นจักรยานไปแล้วไปเจอปลาอยู่กลางถนนเป็นบ่แม่เจออยู่ไหนแม่
เดี๋ยวจะหน้าบ้านเฮา
บอก
มันบืนมาแต่ไสแล้ว
ว่าแม่นเขาขายเหรอมันตกบ่เนาะ
บ่ฮู้แล้วตีสี่มันมาแต่ไสพี่สิ
โอ้วันนี้วันเกิดน้องไปแล้วยายลม
วันนี้นุชจะได้เอาปลาไปปล่อย
ยายลมพาหลานเอาปลาไปปล่อย
นะมามาเร็วเร็ว
นี่ แม่เห็นอยู่กลางถนน อยู่หน้าบ้านแม่ทุกคน
หน้าบ้านเฮา
เนี่ยวันวันนี้วันเกิดน้องไปพอดีแม่ว่า อันนี้ปลาคอบ่
ปลาช่อน
ปลาช่อน ทำไมยายลมน้ำมันขุ่นอย่างนี้ล่ะ
เอากับน้ำโตมันมีแต่ดินเนาะมันบืนตายมา
เออ ไม่
อ่ารีบอาบ
อ่ะ เดี๋ยวจะไปปล่อยวันเกิดวันนี้เด็กอายุครบสี่ขวบแล้ว
ไหน
เหี่ยวใส่ที่นอนกันเลยเพียน สี่ขวบแล้วนี่ยิ้มหน่อยเด็กสี่ขวบ Day to you
Happy birthday Happy birthday to you เราจะไป
มาเราเราเป็นแก๊งเราเป็นแก๊งชาวนา
ระวังมดเด้อ
วันนี้ใคร วันนี้ใครเป็นตากล้องยกมือ
เรานี่แหละ
มาโอ้บักแขงกำลังเหลือง
แม่ หนูดู
มาเร็วๆกลัว
ไม่กลัว
หนูไม่อยากเดินในนี้
กลัวไม่กลัวมันปลาแบบ
แม่อุ้มไม่ไหวเอาเดินมาเดินตามมาเดินตามมา
นาวเขาเป็นหน่วย
ไม่เอาอ่ะ
ดูบักนาวยายเป็นหน่วย
โอ้
มะนาวยายเป็นลูก
เอามีคนไม่กล้ามายายสี่ขวบแล้ว
อ้าว
สี่ขวบแล้วห้า
มาแม่ลูกมามาเร็วๆ
ขวบ
มะนาวายายลมก็เป็นลูกแล้วนะ
สองหน่วยนี่นี่บักแขง
อู้นี่หน่วยหนึ่ง
นี่คือ
โอ้พวกนี้
เลมอน
โอ้โห
ของเริ่มเลย ตอนเช้าพี่บอลก็เห็น
เราจะได้ไปปล่อยปลากัน
ของก็เริ่มเลย
เดินตามยายมา
วันนี้ นี่คือแก๊ง เฮ้ยไปไหน
นี่หลังบ้านเรา นี่หลังบ้านเรา
วันนี้ครับเรามีเจ้าตู่สองวันนี้เรามีใครอยู่ไหม วันนี้เรามีเจ้าตู่สองตัวนะครับ
จันบ่
ไหนรายงานหน่อย พูดหน่อย
วันนี้นะครับเรามีเจ้าตู่ หนู หนูตัวแล้วอ่ะ
เดินมาทางนี้ เดินเอง นี่เดินมาตรงนี้ ทางมันถึงเรียบ
ปล่อยปลากันมาเร็ว
ตัวแล้วไปปล่อยปลา
เดินตามยายมาเร็วๆพี่กุหลาบมาเขาจะไม่เห็นน่ะ ทุ่งนาแฟนเดินเติบเลย เราไปทางโน้นดีกว่ามันจะได้ไม่ปีนคันแท
อะไรคือปีนกันเนี่ย
จะได้ไม่
ยายโลมจะพาไปอะเดินตามยายโลมไปยายโลม
วันนี้นะครับเราจะเข้าป่า เราจะเสี่ยงชีวิต
เสียง
ว่าว่าใครจะโดนยุงกินกันแน่
ไม่มีดู โอ้ ไปทางไหนแล้วมันต่ำ
ทางนั้นไง
โมโหด้วย
ทางไหนบอกถือทาง
แม่เคยมาแม่
ทางไหนก็ได้ครับ
เคยมาเหาะถือแค่เทือ
ทางไหนก็ได้ครับ
ปล่อยได้จริงปะเนี่ยยาย
มาแล้ว
ตอนแรกเราว่าเราจะไปปล่อยที่วัดนะยายบอกว่าไม่เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปลาที่วัดมันมีแต่ปลาไงมันจะกิน
อ๋อแม่กลัวปลาที่วัดมันมีแต่ปลาตัวโตเดี๋ยวปลาจะกินน้อง
แล้วมันก็ดูกัน ปลาสวายมันตัวใหญ่เลย
ได้บ่พลัง จองให้เด้อร้อยโต จองให้เด้อ ให้ก้อนให้เด้อหวาน มันไหวไม่ยากหรอก
ไข่มดแดงบ่
บ่แล้วอันนั้นนั่นก็
มะม่วง
อ๋อจักรจันทร์บ่
จักรจัน
โอ้จองเลย โอ้ยแม่
ลองเลยครับจะได้เอาไปต้มกินครับ
น้ำมันจะรอดไหมเลยน้ำนี่
รอดรอด นี่นะ
นี่ไง่
นี ปลามันเราจะลงแล้วอุ้ยรอดเลยมันต้องมีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อันนี้เป็นโอ้เกือบเกือบเกือบ หนองน้ำธรรมชาติ
เอาอธิษฐานเนาะ
หนองน้ำธรรมชาตินะครับบ่อย
เอาไปอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานลูกเดี๋ยวเดี๋ยวสาธุสาธุขอให้สไป
สาธุนะครับ
เป็นเด็กดีมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้วันเกิดหนูนะครับ
โอ้
เราก็เอาปลามาปล่อยขอให้สไป
น้ำตื้นนะเนี่ยน้ำตื้น
มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืน บ่มีบาปมีกรรมบ่มีบาปมีเวรต่อกันเนาะลูกเนาะ
เทเลยครับ
ชีวิตต่อชีวิต ขอให้สไปเป็นเด็กดีนะครับเรียนหนังสือเก่งๆยังไงจะได้ปล่อยแล้วลูกอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ดี
จะลงไปยังไงก่อน
อโหสิกรรมต่อกันเด้อป่าเออไม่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 ลูกเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวยายไปปล่อยเอง
ไป เดี๋ยว ยายไปปล่อยให้น้องอยากลง
เดี๋ยวยายไปปล่อยให้นะครับสาธุสาธุเอายกมือใส่หัวสาธุลูกสาธ
เดี๋ยวรออยู่ข้างบนสาธุก่อน สาธุ
ุ
ลงไปเองเลย
ลงเองไหม
ให้จมน้ำเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เอาแบบนั้น
จับดีๆนะวันนั้นพาพี่เปอร์ปล่อยปูก็ลงไปทั้งตัว
เอาไปด้วย เห็นไหมตอนนั้นยายพาพี่เปิ้ลลงน้ำตามเลย
อ่ะจับไว้จับไว้
อ้าวไปดีเด้อ
เปอร์ระวังจับไว้
ไปให้หลอดให้หลอด
จับไว้จับไว้
หลอดหลอดวางเด้ออ้าว
ระวัง
ช่วยดูด้วย
เป็นอิสระแล
อู้
ว ไปเลยนั่นเห็นไหมนั่น
ตัวใหญ่นึงนะ
ไปแล้วไปสู่ธรรมชาติของมันแล้วนั่น
โอ้โอ้ระวังตกลูก
ไหน
เห็นไหมเห็นบ่อน้ำเยอะแยะ
เอามันคือนอนนิ่งบอมันนอนนิ่งอยู่นี่
เออมันก็ของมันธรรมชาติเดี๋ยวมันก็ไป
เออตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำที่มันไม่แห้งนะทุกคน
น้ำห้วยเขาเรียกน้ำห้วย
อืม
เห็นไหมมันยังนอนนิ่งอยู่
ผมคือปวดแล้วครับตอนนี้ผมรู้สึกปวดขา
กำลัง กำลังปรับตัวไปขึ้นไปลูก
ผมก็รู้สึกปวดขา ปวดตัวแล้วครับ
เออเห็นไหม กำลังปรับตัว
เขายังนอนนิ่งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ใครเห็นหรือยัง ฉันก็บ่เห็น
โอ้มันเห็นอันนี้แล้วเนาะ เอาสองร้อยเด้อสองร้อยตัวเด้อ
อันนี้ไง
จองไว้ก่อนหมู่
นี่ไงตัวเขา เขายังนอนอยู่เกือบแบบ
เอาปลามาปล่อยให้บักจะไป
อืม น้องน้ำธรรมชาติโอ้โห
นี่ไงเนี่ยกำลังโอ้ยบักข้อมีมึงไปลุยน้ำมาบ่เนาะใส่รองเท้าดีไปล้างที่บ้านเราลูกใส่เลย
อืม
จะไปดูว่าเรามีเป็น
อ่าดู เห็นไหมเห็นไหม
ไป คนขี้ดื้อ
ไปแล้ว
สิมาตัวอย่างมันขี้ข้าน เที่ยงเหนียงหน่อย
ลาอยู่เนี่ยกันแล้ว
ตัวทีละใหญ่
ตัวขี้หลังนะคะ ไงรวมตูดเปื้อนดินเลย โอ้
มันตัวทีหลังใหญ่มาเสี่ยงเนียงหน่อย
รัดคอใหญ่เหยียบขึ้นไปอีกอึบขึ้นไปอีกเออ นี่มันสี่ขวบจริงเหรอเด็กสี่ขวบจริงเหรอ ทำไมไซส์ยายแท้ ไป อืมยิ้ม
ตัวขี่หลังไม่ไง
ดูพี่เขา ตัวใหญ่ลง ไป โอ้ย
เอ๊บ เอาวิ่งขึ้น
ที่ก้อนบอกใหญ่นึงอยู่ใกล้ก็ดีได้เห็นชัดๆ ชอบตรงนี้ที่สุดแล้ว
ชื้นแฉะ
เชะชุ่ม ไข่ไข่
ไปไข่ที่เล่นแล้วไม่เก็บ
ยายน้องมะม่วงเนี่ยอย่าลืมมาแล้วเนี่ย
หาคนนะ
ยังว่าตัวขี้แอวไม่ใหญ่ เอาย่างมาแข่งเอาน้ำมาแข่งก็เอาไป
เดี๋ยวมา เดี๋ยวพี่เปอร์เอาให้ อ่ะ เอาอันไหนให้น้อง
ให้หมดรถ
อ่า
อะไรอ่ะ
นี้ ให้น้อง อ่า บอก Happy Birthday สไปก่อน
Happy birthday
อ่ะถ่ายรูปสิของขวัญวันเกิดพี่เปอร์ให้อะไร
เออแต่ให้อ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกอันนึง
มันคือตัวอะไร
พี่เปอร์ให้อีกพี่เปอร์มีอีกลูก
อันนี้ของพี่เปอร์อันหนึ่งของสไปอันหนึ่ง
เออเอา
มันคืออะไร
เอาถ่ายคู่กันสิ
เอ๊ะ
พี่เปอร์พี่เปอร์ให้ของขวัญน้อง
มันคืออะไร
นะแกะดูสิพี่เปอร์แกะให้น้องได้ไหม
คืออะไรแกะเลยแกะเลย
ไม่ได้อ่ะ
อ่าพี่เปอร์แกะให้น้องด้วยเนี่ย
กินข้าวลูก
เออเออเบลแหละให้นาที
เฮ้ยอ่ะ
รั่วได้
ไปได้สีอะไรไปได้สี ของเด่น
เจอแล้วเจอแล้ว
ของไปได้สีอะไรเนาะ
มันคือตัวอะไร
ว้าฮะ
ได้แล้ว
โอ้ยทำไมไม่ได้เหมือนตัวเองจังเลยอะ
เฮ้ยนี่หมีนี่ ไม่ใช่นี่สกาย
สกายอันนั้นชื่ออะไรตัวเปเปอร์ได้ชื่อ
สกายระบังดี
โอ้ตัวอย่างเนาะ
โอ้ ดีเพื่อนไปมีการเนี่ย
เป็นเพื่อนกันมาลูก
ดู นี่
อย่างเนาะซื้อบ่หูจักเนาะของหลินสมัยนี้
เอาเฮ้ย
อะไรคือสกายกับสปังกี้
อ่ะกินกิน
บังดีตะบังดีตะบังดี
ชอบไหมลูกขอบคุณครับพี่เปอร์หน่อย ขอบคุณครับพี่เปอร์หน่อย
หนูจะดับ
อ่ะกอดกันหน่อยรักกันหน่อยรักกัน
อืม
หอมแก้มน้อง
ดีใจไหม
หอมแก้มน้องหน่อย
ดีใจนะเดี๋ยว
ไปกินข้าว
อ่ะกินข้าวกันได้แล้วครับ
โอ้โหอย่าเพิ่งตัวนี้เหมือนเลย ไม่เหมือนเลยของเปิด ตัว
ของพี่เปิ้ลมีเหมือนไหมลูก
ไม่มี ต้องจะไปมีเหมือนเฉย
เหมือนเจย
อืม
พี่บอลชอบสีนี้
นี่
จะไปชอบสีนี้มานานแล้ว
สี่ เฮ้ยสี่ขวบ
หรือว่าเราจะเป็นตัวนี้ยะ
อวยพรวันเกิดน้องหน่อยลูก
ยอดเจียบขอให้สไปซ์เป็นเด็กดี แล้วก็ห้ามดื้อที่โรงเรียนจบ อย่า
รัก
เยี่ยม
อ่ะรีบกิน
นี่กินเร็วๆมันสาย
เดี๋ยวจะบังดี